ออกมาวิทย์แล้ว ฮักเขาเขา
มาสิอาบน้ำให้นี่
สบายดีพี่น้องสบายดีสู้ขู่สู้คนสู่หมองสู่บอล
ดานี่มา
มันหัก
ถ้าคุณ
เอออาบน้ำนะก็ได้ สบายดียามสวยๆพี่น้อง
ไม่อะตัวนี้นะ
<laughs>
เฮ้ย
ทางนี้ผมมัน
เอออีนายมุก
มันคิด
ลงได้ลงได้
แล้วนะ
<laughs>
เอออาบก็คืออาบได้เลยเอ้ย
หัวสีไห้ได้จังหน่อย <laughs> คนหน่อยสองคนพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
เพิ่นอาบน้ำให้คนน้อยพี่น้อง
นี่
<laughs>
ห่วงตัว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 
เออ
เอาวางลงตรงนี้ ข้อข้อข้อ
อาบ
ข้อ
เป็นหมู่
น้ำ
นี่ข้อ
ขั้นกันนั่นก็ด่า
ฮะ
ทัน
เป็นหมู่ขั้นกันนะ
โอ้ยกะทันนั่นแหละเนาะ ขนาดว่าสองสามปีก็ยังได้ไปน้ำกัน
นั่นแหละ
อันนี้แห้งแล้ว
ลื่นกันเป็นธุรกิจก็ซ้ำกันบัดใหญ่กันอืมบ่เจ็บ
อืม อืม
อ่า
อันนี้เขาก็ได้เก้าเดือนหนึ่งแห้งกับท่านแล้ว
เออ ดาวดาว
อืมน้องมุกเขาก็ได้เก้าเดือนหนึ่ง
บางคนเขาอาบน้ำให้ให้ให้ลูกเนี่ยเขาเขาอันนี้อะเรียรอได้แบบแบบว่าเขาเด็ดให้ค่ะนะ
คนไทยเนาะ
เห็นอีนายแล้วอาบ
เอาจนพี่ใหญ่
แล้วคล่องขนาดไหน
จนเช้าจังพี่ใหญ่เลย
ขามันก็จะเพิ่มเบ็ดแห้งเด้อ
ข้าวเบ็ดก็ได้นะ
อืม
อืมมันยังน้อย
มันออกจังเบ็ด
หายไอ้น้องเอ้ย
มันน้อยโพดเลยมันบ่ทันคงทันคง
อาบน้ำให้คนน้อย
เวทเลยนะ
คอยคอยคอย
เออเดี๋ยว
เจ็บลูก
<laughs>
อ่า
อังแง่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 เอ้าคนใหญ่กับขาสี่ปังงังอยู่เนี่ย <laughs>
อ่า อ่า
เดี๋ยวคนคันใช่แม่คนชายเอา
อ่า
แล้วมาเปิดกาคันอยู่อีกอีกอยู่
เพิ่นมากเด็กน้อยได้หมอนี่ก็ได้น้องมุกนี่เห็นบ่มื้อน่ะอันเจมี่
โอ้ยโอ้ยถืออันนอกสะดุ
เจมี่มาลิ้นน้ำนะกะแนมน้ำ
อ่าลูกลูก
เอามันคือบ่ไห้เลยนะ
โอ๊ย
แล้วเลยบ่
อุ่น
แม่
หมออุ่น
อาบแล้วแล้ว
ก่อนได้อาบนี้
เบิดจังหมอเลยเฮ้ย
เท่ากับ
ติ๊ม
สอง
หาผ้าอ้อมมันเนี่ย
สองบ่อืม
ธรรมดา จริง
อืมกิน
มีแห้งเหียมือนี่บ้านนี่กูเอ้ยเหียเบิ่งอีนี่ก็กูมุกมุก
ตามหมอนี่
อืม
อาบน้ำให้คนน้อยพี่น้องเอ้ย
ขี้เอวหนังตัวเปียก
อืม
แล้วไม่ไม่กัน
อืมแล้วเสร็จเอาอีก
มันแนว
หัวไม่ได้สมัย
หัวมันกันลูกแต่ทั้งหลัง
บริษัท
กรุกกุกกิ๊กกรุกกุกกิ๊ก
หน่อย
วัดกังเว้นสะก่อน ตก
ก็ตายลูกคน
<laughs>
มันน้อยเลยเนาะ
หน่อย
เรียกรอด
เนี่ย
มาได้
เขาเจ้าสั่งอยู่ซะพี่ เขาจะสั่งน้ำหนักอยู่บ่
เออสอง
สองโลครึ่งบ่
สองโลสอง
สองโลสอง
เออ
อ๋อ
ไม่ได้ครึ่งเลย
สอง
บ่ครึ่งช้ำ
อืม
แต่ธรรมดา
เออ
น้อยก็ธรรมดาแหละซ้ำนี้เนาะ
มันออกมาใหญ่อยู่นอกแห่งดี
อ่าโอ้ย เจมี่กันน้อยๆหนึ่ง
สมมันขอดง่ายค่ะเลย
อืม
บัดซุมื้อนี่ปาดเท่าเจมี่บ่ลึกทึกเลย
ออกง่าย
แม่เพิ่นได้บำรุงนม แล้วคนว่าใหญ่เนาะอีหลอย
ใหญ่แต่แม่
กูยกฮอดมาจากขืนเลย
กูจ่ายแล้วพอโฉมชม
เอ อ
ยายแต่แม่
ปกติแล้วว่าอันอันนะ
ฮะ
บ่ได้นักหัวแล้วว่ามื้อนี้
บ่ธรรมดา
เบาแล้วถ่ายน้ำห้อนื
อ ม
คอยว่าย่านมันอันไทยลายลาย
อันอันยกอันนั้นนั่นบ่ได้มีเหือมีแห้งบ่ได้ครึ่งอีหยังเอ็ดอีลูกอ่ะโอ
เออมันบ่มีแหง
อัน้ตอน
ยว่ะ
ตอนเพิ่นช็อกนะ
เออจมแต่แต่คือออกกระโตไปนะ
อืม
ย่อดึกขึ้นอัน
อืม
ลุกแล้วก็บ่จนบ่
โอ้ยเนาะ
เอฟซีว่าเขาเจ้า
จักอันนั้น
ทำไมมีผู้ไปน้ำได้ซอยกันหามเนาะ
เขาเจ้าเอิ้นตกเลือด หลังหลังคลอดนั่นเด้
ตกเรือ
แบบตกเลือดตกแฮง
ตกเลือดหลาย
กะสิหลังหลังคลอดมาอันหลังจากตกเลือดแล้วกะสิสมบูรณ์ออกว่าในร่างกายเฮา กะสิแข็งแรงว่าซั่นซะ
แล้ว
เนาะถ่ายเทเลือดเด้
มันเทเลือดลายมันมีแห้งนะ
อืม
เอ้า
คนน้อยคนน้อยคนน้อย ผมน่ะนะดกแต่ๆพี่น้องเอ้ย
ได้หมวกก็บอก
แต่ก็
นี่
แม่ก็อยากกินแล้ว
นี่อาบน้ำหายแล้วแล้วคือบ่หายแบบนี้
อยากแข็ง
มิดจีดี
มิดกันนี่บอก
นี่แล้ว มันแห้งแล้ว
ฮอดบ่หาย
อาบน้ำน้ำคืนน้ำ
อืม
ชักเขา มันอุ่นให้มันแห้ง
เนี่ย เย็นบ่
เห็นหัวเอาของตัว
<laughs>
เฮ้ยใส่หมวกอีกเลยหน่อย
เองลอยเลย อืม
อืม
มันดีอ่ะมัน
ให้หมอติ๋มแล้วหมอผูกได้ก้อนก็ให้สอนให้
อืม
<laughs> ผู้ได้ไหม
การว่ะ
การ
อืม
อยู่กรรมอยู่ไพ่พี่น้องเอ้ย
ผ่าน ถือว่าผ่านอาบน้ำร้อนมาก่อนนะ
ยังไม่มันก็หิวหิวอันนี้
แม่นนั่นแหละเขาเจ้าเอิ้นว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนนั่นเนี่ยเนาะไอ้มอน
เอออาบน้ำร้อนมาก่อนสั่น
อ่า
ผู้เฒ่าเพิ่นสิว่าบ่
ขึ้นเอา
เออ
ผู้เคยอาบน้ำร้อนมาก่อนผู้เคยมีประสบการณ์บ่ผิดแหละป้าเอ้ย
บ่คิดความผู้เฒ่า อืมผู้เฒ่ามาก็คิดนะ
อืม
แล้วมันถือหมด
ผู้เฒ่าเพิ่นบอกเพิ่นเว้าเพิ่นสอนนี่
อืม
แม่นเบิดทุกอย่างนะ
เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็สิว่าโบราณ
ว่าโบรา
ว่าแล้ว
<laughs>
ณลูกหลานของมือนี่เคยว่า
เออ
ว่าแล้วแล้วเพิ่น
โบราณ
โบราณก็แม่นความโบราณนี่แหละเนาะ
สิรู้จริงเนาะ
แม่นความโบราณกว่า
เออกระบวยนะอันตักขึ้นมาแต่หมอบ่
อืม
อืม
จับ
ตักง่ายเนาะ
อืม
ดังหน่อย
กินให้มันเหงื่อออก
เอาเอาฉันรีบให้ข่อยได้ติ้มท้องดำๆนะ
มันเหงื่อออกก็เบาว่อง
ที่มานี่
อืม
ไหล
ตากู
ในท้องดำแต่นั่นแหละนั่นน่ะเออ
คันเสียวลูกกินนมแล้วเหือดลงมาแต่ข้างใน
เจ๊เจ๊
นี่บอก เออเอาคนนั้นละให้หลายเออ
อืม
เอาให้เป็นอันนี้
คนมักฮ้อน
เอาใส่ใส่ไฟ
อืม มันเลยลูกมันยิ่งหนามันก็เกี้ยงเหมือนกันนะ
ก็แม่นนั่นแหละ
อืมหนามันเกี้ยงเกี้ยงกับเบิ้งหนามันนะ
หน้าเกลี้ยงเลย
เอากลับมากันหนาข้าวน่ะ
บ่มีซิวบ่มีอีหยัง
อืม
กินให้มันขอดเลยค่อยหัวเอา
แล้วก็ในเอ้ยในคอมเมนต์ก็เห็นมาเรื่อยๆเนาะอันถามหาอันแฟนน้องนิทานะ <laughs> เห็นมาเรื่อยๆ
เออ
จังได๋ก็เฮาก็สิบอกคู่คลิปพี่น้อง <laughs> พี่น้องอีกสิบ่ถามเนาะ
อืม
เพิ่นทำงานอยู่ไทยพี่น้องเอ้ยเนาะไปทำงานหาเงินมาส่งลูกส่งเมียนี่แล้วไอ้นั่นแหละบ้านเฮา
เพิ่นก็ถามเขา
อืมเพิ่นไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้ไปไสดอกไปทำงาน
อืม
หาเงินมาให้ลูกให้เมีย
ว่าเห็นนี่เนาะ
มา อืมมาส่งลูกส่งเมียจังซี่แหละ
ส่วนหลายก็มีแต่พ่อใหญ่
แม่นแล้วพ่อใหญ่แม่ใหญ่แหล้วเป็นผู้เบิ่งผู้ค้ำหมอกำ
อืมพ่อแม่เพิ่นก็บ่
อยากเลย
คันสิมาก็มาบ่ได้พี่
ไปเลย
อยากเลยบ่ลูกอยากแล้วบ่
น้องเอ้ย คันไปง่ายมาง่ายคือแต่เก่าจังว่าเนาะ
ใจเขาก็คิด
อยากนะ
จวดจาดมาแล้วแหล้วเมียคลอดเลย อายเสียงไง
ไม่ชงเลยนะนมมาหันเบิดแต่ว่าติ
ไปปักซ่องเขาก็ทำแซวเซล
ไปช่วงมือเช้า
เออ พอมันเด้เขาว่าบ่
เออเขาก็ถามหาพ่อ
เออ
นี่ท้องไป
มันโดนแหละ
อัน
กรุงเทพไม่แต่พญายมันแหละ
อันนั้นนะอันหมอหมอนะเออหมอเขาเจ้าก็ถามเนาะ
อืม
หอมมันกลัว
เอากินนมแล้วพี่น้องกินนมแล้ว
เราไปเส้นอยู่เลย
อืม นั่น
นมแม่ยังบ่ทันออก
นั่งมาทันออกนมแม่
อืม มันก็กำลัง
อืมกินนมอันนี้ซะก่อน
เพิ่นดูดแล้วเพิ่นพังเบิ่งได้นี่ก็ได้
เอออุ้ย เอาหูจักดูดได้พี่น้อง
อืมดูดเลยได้ แล้วเพิ่นอยากแห้งนะดูดกลืนกึกกึกและ
อืม
นะ เบิดได้ลังเทื่อนะเฮาส่งนะเดี๋ยวกินเบิด
อืมอืมอืมส่งให้เทื่อละน้อยพี่
อืมบ่ได้ท่วงหลาย
อย่าส่งหลาย
อ่อนหนึ่ง
เทื่อจักอ่อน
อืม
เพื่อละอ่อน
ออนเดียวหั่นแหละเถื่อ
เออเอาเทื่อละอ่อน
อืมเทื่อละอ่อน
คืนนี้ระบ้าเพิ่นส่งให้
เดี๋ยวโทษตะวันผู้ส่งให้
เออ
เออ
<laughs> โอ้
แล้วบ้ากับบ่ายเลยเด้
เอาก็ยังว่า
อ่ะ
อืม
โอ้ยมันเกี่ยวเขานี่เฮาสิเอาอีลอยแล้วเพิ่นว่าเฮา
อืม
แปด
แล้วจังว่าไปเขานี่
บ่เกี่ยวได้เพิ่นว่าได้เฮา
แผนสูง
พากัน ทำไม
แผนสูง
ใครก็อยากไปกับแพนเอา
แขนสูง
เพิ่นว่า
ล้าน
อ่ะ
แม่งก็ได้เรื่อง
แผนสูงแผนสูง
สร้างบ่เอาดอก อืม แต่เขาอีลอยยังน้อยอืม
เพิ่นคิดไล่อยู่ได้อเพิ่นแบบ
อืม
เกี่ยวข่าวนี่มันก็พอดีเอาเพิ่นนะ
อืม
อืม
นะเธอมีคิดไล่ไว้อีก
อืม เขาอีลอยแผ่ร้อนตะกี้เอ้ยผุดเด
เบิดแล้ว เบิดแล้วแต่มึง้
เห็ด
ป้าดุดจอดจอด
เบิดแล้ว
เมิดเนาะโอ้กินเก่งเว้ย
เขากะพะแล้วแล้วเขาก็จม
กินเก่งเว้ย
จมขึ้นฮอดเอื้อย
นี่ นี่ นี่
อีก
นี่
แอนจ้าแอนจี้เนี่ยบ่แม่นสองสามคืนบ่บ่นมจังมา
อันนี้ก็สิประมาณนั้น
อืม
อ่ะ
แหละประมาณนั้นเฮาก็ยิ้มได้เดียว
มันก็ธรรมดาชม
เออเฮาก็มาเออเฮาก็ให้ดูดน้ำมันแหละ
เพิ่นก็ให้ดูดตะกี้
เนาะ
เดี๋ยวนี้มัน
เอ้ยมันอยากดูดช้ำเดี๋ยวนี้มันโหนมมันอ่อน
มันอ้วนเลยเด้บักหำ
อืม
อิ่มแล้ว
ก็ได้
ส่ง
อ้วนแล้วเจมี่
กินหลายได้ยังกินหลายหรอก
ใหญ่ขึ้นลุยลุย
เป็น
บ่ได้
แค่เขา
ตาหายเลย
แล้วนี่มันเรือขอช่วงมื้อเช้านี่โอ้
อืม
นมแม่ดี
กบกบเนาะ
อิหยัง
แม่นะ
โอ้ยไปใหญ่ยังไม่ได้นะไก่โอ้
ไก่ได้กบ ไก่ได้กบไก่ได้กบ
ไก่ขาวแต่ค่ะ
อย่าง
จักเดือนแล้วเพิ่นอาณาไปนี่เนาะ บ่นิดแฟนตัวไปจักเดือนเลย
ไปตั้งแต่เดือนสาม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ผักได้
เก้าได้ว่าเดือนนี้เนาะ
บ่ปกติอันเหตุงาน
ไป
หกเดือนแล้วพี่น้อง
อืม จังว่าผัดพ้นโต๊ะผัดพักกันเพ้อ
อืม
เอื้อกเอื้อกและหายเลย
เฮ็ด เฮ็ดงานก็บ่ได้ปกติบ่
บ่ได้ปกติพ้นก็ตก
อืม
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 เฮาเฮ็ดงานสวนพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นเฮ็ดงานสวนแล้วมันบ่ค่อยปกติปานใด
บ่ได้เฮ็ดซุมื้อว่าซั่นซะ
ฝนตกอืม
รายได้ก็
แถม แถม
อิงตามงานนั่นแหละพี่น้องเนาะ
งานก็เอองานก็บ่ค่อยมีหั้นนะแบบช่วง
อืม
เมื่อหันกับพากันก้นน้ำบ่อก่อชลาอันแหละ
นี้นะ
อืม
คนน้ำสาง
ก้นน้ำสา
ไกลกว่า
ไปเหตุงานคนน้ำสาง
<laughs> บางเทื่อก็ไปขุดสางบ่
เออคนสาง
อ่า
ช้างเขาเอามา
เฮ็ดงานก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าสิได้เฮ็ดซุมื้อ
อืม
เอาไปเอามาโลด เนาะ
แถมอัน
สิบ่มีฮอดเงินเก็บ
เออ
มันงานงานบ่เดินเด้คันงานดีเฮ็ดซุมื้อมันก็พอได้อยู่ดอก
คันสิย้ายกันมันบ่มีบ่อนแล้วเนาะ
แม่นๆบ่บ่บ่ได้ง่ายแหละ
มันคุมืออืม อืม
ง่ายถือว่าเบิดเลยนะนะ
ง่ายก็ถือว่าหมดแหล้วเนาะช่วงนี้คันนี้ขยับบ่ได้นะ
เออ
อืม
การงานนะ
คัน คันแม่นง่ายก็แม่นมาบ้านอย่างเดียว
อ่าถ้าแม่นง่ายก็คือมาบ้านอย่างเดียวคือนิทาว่าแหล้ว
อืม
น้ำได้อาบจักเทื่อเลยมื้อนี้
เอาไปอาบเท่านึง
อาบเทื่อนึง
น้ำคือบ่ฮ้อนเนาะ
เดี๋ยวเอาก้อน
ตัวแดงเนาะ
เดี๋ยว
แดงจำก้อมใหญ่มากขาวได้คันแดงแดงหน่อยนะ
ขาวขนาดตัว
อือ
คือแม่มันนี่แหละ
อือ
แม่มันก็ขาว
นี่ก็ขาวพ่อก็
พ่อก็ขาวอยู่
หาหมอก็เกือบบ่พอ
ขาว
เสียแต่กูจะเอาใช้ว่าจะเอาตรงนี้ได้ก่อนฮะ
บ่ไอมอนอันค่าค่าอันไปเคาะนะ
อ่ะ
อืม
แพงบ่
เงินพันหนึ่งอะมันแตกเลยเนาะยังเหลือพันหนึ่งก็แตก
ง่ายเงิน
เงินจากพันจะไปเคาะนะ
เงิน สองพัน
ไป
ห้าร้อยหนึ่งไป
โอ้
เงินเงินมาหาเฮือนมันเงินสองแสนให้ค่ารถเขากับแสนหนึ่ง
อืมธรรมดา
อืม
ค่ารถก็ได้ให้ค่าหมอนี่มันสาม
เพิ่นเอา
เก็บได้แล้วพี่น้องเอ้ย
แสนโอ้ยสามแสนปลายพุ่นแล้ว
เงินคำกำแก้วกันเนาะมันบ่มี
อืม
คันแม่นว่ามันบ่คิดใช่ว่าแม่ไม้นี่เหมือนนั่นสิออกอยู่เฮือน
พ่อแล้วก็จะต้มเอาแป้งใส่แล้ว
แม่นแล้วปะ
คือมันเว้าเลยช้ำว่าเฮาอดไว้มันว่าใกล้สิ
น้อยใส่แป้งอีกลูก
กา
ฮอดนะ
แป้งที่ลูก
อือ
อันเสียอันก็บ่ได้แพงบ่ได้เนาะคำหมอก็เนาะ
อืมก็บ่ได้แพง
แต่ว่าเฮาก็ซื้ออยู่ซื้อกินแหละ
รอบรอบสองมันเท่าไหร่สี่สิบพันรอบสอง
อืม
โอ
รอบทวิต้น่ะให้จักเท่าไหร่
ส่วนหลายก็สิเป็นค่ากินค่าอยู่เฮาผู้ไปแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมค่าเขาอนามัยให้นะกะ
นั่นแหละจังว่า
อา
สามสิบพัน
อืม
ของอนามัยสองขอด
ของยาดอนก็จังว่าอดบ่ไปมันได้ไว
อืม
ราคา
แหละพังว่ะ
อืม
ให้ช่วงกลางคืนน่ะจักแสนก็
ให้ สองแสนป่ายสองแสน
อันหลังหลังคลอดนะโอ้ให้ค่าให้ค่าอันนั้นเพิ่นเนาะน้ำใจให้เพิ่น
อืม อืม ค่ามือ
ที่จริงก็คัน
ค่าค่าน้ำค่าในเพิ่นนั่นแหละ
เออให้ค่าน้ำค่าในเพิ่นที่จริงบ่ให้ก็ได้พี่น้องแต่ว่าเฮาก็คิดเห็นเพิ่นเนาะ
เขาก็คิดนี่
อืมเขาคิดเห็นเพิ่นบ่ายอีหยังเฮานั่นแหละ
คิดเห็นเพิ่นเออเพิ่นบ่ายเพิ่นกลัวเพิ่น สารพัดนั่นแหละเนาะเพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงเฮานั่นแหละคิดเห็นเพิ่น
อืม
ใส่ไม่นมกินแต่น้ำก่อนว่า
ให้เคยปลอมว่าให้เพิ่นสองแสนปลายว่าซั่น เฮาก็ซ้ำอันนี้เฮานี่แหละเนาะคันสิให้หลายก็บ่ได้แหล้ว
ก็ ไปเนาะ
เนี่ยค่อยร้อยมันต้มแป้งใช่ปะ
ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อ
บ่
ก็แม่นนั่นแหละ
บ่ใส่บ่
ลุงกินแน่
อืม
มันสิแพ้
ที่นั่นนี่แหละผู้ไปนำผู้พาไป
เปลี่ยนใส่
ซื้อก็บ่ซื้อแล้วแต่ว่า
แล้วอยาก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 แล้ว
ก็บ่เป่าก็มาเล่นน้ำแน่
กินบะอิ่ม
อืม
อืม
แล้วกินบะอิ่ม
เนาะ
ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาอุ่นน้ำแล้วก็ง่ายแล้วเนาะ
อืม
ให้มันได้เดือนหนึงก่อนนะให้มันนั่นหักอ่างก่อน
ต้องโอ้ยไปไปน้ำมัน
อืม
จังใช้
เป็น
บาดนี้ซื้อซื้อซื้อนมนี่ก็บ่แม่นแพงเติบบ่นี่
อุ่นน้ำแล้ว ฮะ
อย่ามันแพ้ค่ะมันเนี่ยมันยัง
นม
นมนะ
หน่อยอยู่
เออดูเล็ก
แม่นแหละ
แปดสิบ
พูด
ปาดปาด
แปดสิบพัน
สองร้อย
ปาด
เลย
กว่าบาทพอได้นี่
ปาดแดงแล้วว่าอย่าพึ่งไฟแล้วอะ
เออ
ชื่อของหมอเด้
อ
เออืเพิ่นจะ
ม
ของหมอ
ควร
นี่สองน้อยๆเกือบหนึ่งพอ
อืม
สามสี่ร้อยบาทเนาะ
แทบกะให้มันได้หกเดือนก่อน
เกือบสามร้อยสองร้อยกว่า
ตักอันนี้ซะก่อน
พวก พวกชุเพิ่นผู้มาขอน้ำลังนะชุเพิ่นไปซื้อน้ำลังข่อยนะเก้าสิบ
อืม
อืม
จังเอาลูกนอนซะจังมาอาบน้ำ
ขอบใจหลายๆพี่น้องทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้น้องเนาะขอบคุณกันหลายๆพี่น้อง
อืม
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายด
เออี อืม
สบายดี